การออกกำลังกายเพื่อให้หัวใจนะครับแข็งแรงนะครับมันออกกำลังกายกันแบบไหนกันนะครับเนาะเพื่อนๆอยากหัวใจแข็งแรงกันไปนานๆไหมนะครับลองฟังหลักสามข้อนี้ดูให้ดีๆนะครับการออกกำลังกายเพื่อหัวใจแข็งแรงเนี่ยมันเป็นออกกำลังกายนะครับเน้นให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ส่วนต่างๆนะครับของร่างกายทำงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันกับทำให้เลือดไหลเวียนสู่จิตโลหิตทั่วร่างกายส่งให้ผลให้ปอดและหัวใจทำงานได้ดีขึ้น หลักสามข้อมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งเลยความพอเหมาะครับ ถ้ามีปัจจัยเสี่ยงเรื่องความผิดปกติของร่างกายนะครับด้านอื่นนะครับสามารถออกกำลังกายได้ปกติเนี่ยแต่ถ้าหากมีอาการอย่างเช่นเหนื่อยง่ายแน่นหน้าอกอย่างเงี้ยนะครับควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อความปลอดภัยด้วยว่าออกแบบไหนดี ถึงจะเรียกว่าพอเหมาะนะครับ อันที่สองเลยเขาเรียกความพอดีครับก่อนออกกำลังกายนะครับทุกครั้งนะครับควรเตรียมร่างกายนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเมื่อออกกำลังกายเสร็จไม่ว่าไม่ควรหยุดทันทีนะครับควรจะชะลอให้ช้าลง ห้าถึงสิบ นาทีเขาเรียกว่า warm up แล้วก็ warm down เนี่ยนะครับนะเพื่อให้ร่างกายและหัวใจได้ปรับสภาวะก่อนที่จะหยุดการออกกำลังกายนะครับ อันที่สามอันนี้สำคัญมากคือความสม่ำเสมอ ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับให้เป็นกิจวัตรประจำวันให้ได้นะครับ สามสิบถึงหกสิบ นาทีต่อวันนะครับ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์นะครับหรือโดยค่าเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์นะครับก็จะเป็นการออกกำลังกายที่พอเหมาะพอดีนะครับและก็สม่ำเสมอนะครับก็จะทำให้หัวใจคุณเนี่ยแข็งแรงขึ้นมาได้นะครับลองไปปฏิบัติทำตามดูนะครับเพื่อนๆ